ให้สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะฮะไม่ต้องตกใจนะฮะที่ร้านปกติวันอาทิตย์เราหยุดนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมมีส่งงานนะครับ กับคันหนึ่งนะฮะกับ Mercedes-Benz นะฮะที่อยู่ด้านหลังของผมนั่นเองนะครับ เป็นMercedes-Benz CLS 250นะครับเป็นตัวปีไม่ได้ปีใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับท้าความเดิมก่อนลูกค้าเคยเคลือบแก้วกับเราไปแล้ว 2 ครั้ง ครั้งนี้การเคลือบเป็นครั้งที่ 3 นะฮะกับโปรแกรม Alpha Graphene ตอนนี้ผมขอส่งกลางแจ้งเลย แดดดีมากๆ แล้วก็ผมขอพ่วงอีกหนึ่งคันนะฮะนี่เดี๋ยวด้านหลังผม Toyota Crown ซึ่งลูกค้าน่ะ มาดูงานแล้วเมื่อวานแล้วก็จะมารับรถพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้ก็แล้วแต่เขาแล้วกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขอส่งงานในส่วนของรถMercedes-Benz CLS คันนี้ก่อนนะครับ ผมขอกลับกล้องไปด้านหลังนะ ทำไมไม่กลับล่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับ กับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมนะฮะ เป็น Mercedes-Benz CLS 250D นะครับ มันก็คือตัว CDI นะครับ ตัวเครื่องดีเซลนะฮะแต่โมเดลนี้นะครับในอดีตนี่คือแบบ ฮิตมากบนท้องถนนนี่คือสวยงามมากๆ ก่อนหน้านี้นะฮะเราอยากจะโชว์กันในร่มนะครับ จะได้เห็นความเงาแต่ตอนนี้จะบอกว่าอยากโชว์กันกลางแดดเพราะว่าจะได้เห็นความขาวของเขาที่มันขาวอย่างนี้เกิดจากหนึ่งก่อนเลยลูกค้าพาไปเคลมสีรอบคันมานะครับ แต่ว่าตัวสีเนี่ยไม่ได้ทำมาทั้งหมดทั้งคันนะจะมีในส่วนของหลังคาที่เขาบอกไม่ได้ทำแสดงว่านะครับสีเดิมยังคงไม่เหลืองนะฮะแล้วก็สีใหม่ที่ทำมาเนี่ยก็เข้ากันกับสีรถได้ดี แล้วก็มีการเตรียมผิวนะครับ สังเกตนะในร่องอะไรต่างๆเนี่ยสะอาดสะอ้านหมดเลยนะครับ เพราะว่า1เลยร้านอู่สีเนี่ยเขาเก็บงานมาดีมาก 2เรานะครับทำการขัดนะครับทำการ ทุกๆอย่างนะครับ เตรียมผิวให้ผิวเนี่ยออกมาดีใหม่เหมือนเดิมนะครับ ออกมาอย่างรถป้ายแดง แปะป้ายแดงก็รู้ว่าป้ายแดงครับแค่โมเดลแบบแปลกๆเท่านั้นเองนะครับแต่และจะบอกว่าโมเดลนี้สวยงามมากๆ ตอนนี้ผมเอามาชาร์จรถก่อนที่ลูกค้าจะมารับรถในช่วงประมาณบ่าย 2นะครับสังเกตไหมสีของสีขาวเนี่ยเวลาออกแดดผมบอกเลยว่ามองไม่เห็นรอยอะไรอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นผลงานเป็นฝีมือของทางเราอยู่แล้ว แต่โชคดีมากวันนี้มีแดดแล้วก็โชคดีจริง ๆที่ โอเคครับเมื่อกี้สายหลุดนิดหน่อยนะฮะตอนนี้คันนี้ก็เป็นMercedes-Benz CLS สีขาวนะครับ ซึ่งผลงานการขัดเคลือบแก้วเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีรอยแน่นอนนะครับทำไมถึงรู้นะครับว่าโชคดีมากที่ลูกค้าเจ้าของรถเนี่ยยังไม่มาเอาคันนี้ เพราะว่ายังกลัวฝนจะตกอยู่เมื่อวานก็เลยฝากไว้อีกหนึ่งวันนะฮะกับวันนี้เราพ่วงเลยนะครับพ่วงงานนะครับ นี่คือผลงานกลางแจ้งเลยนะ ผมแบบอยากจะ โชว์งานกลางแจ้งทั้ง2คันเลยในส่วนของคันแรกเลยที่ส่งเมื่อวานก็คือ Toyota Crown นะครับตัวนี้นะครับเป็นรถที่ทำสีมาเหมือนกัน 2 คันนี้กรณีเดียวกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำสีรอบคัน และก็เคลือบแก้วใหม่รอบที่ 3 เหมือนกันด้วยนะครับเป็นรถผู้บริหารทั้งคู่เลยนะครับจะบอกว่าคนละสไตล์มากๆแต่ว่าจะบอกว่าผลงานการทำงานคล้ายคลึงกันนะครับเพราะว่าตัวผิวเนี่ยมีการทำสีมาเราต้องเตรียมผิวก่อนนะครับสุดแค่ไหนพามาดูกลางแดดครับนี่ครับจะบอกได้เลยว่ามีความเงานะครับเหมือนแผ่นน้ำไปเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็น้ำยาเคลือบแก้วทั้ง2ตัวเนี่ยตัวนี้เป็น Mega Ceramic Plus นะครับเป็น Alpha Graphene ก่อน1ชั้นนะฮะแล้วก็ Mega Ceramic Pro นะครับส่วนตัวนี้เป็น Alpha Graphene ทั้งระบบนะครับก็จะบอกว่าคันนี้พิเศษกว่านะสีดำเนี่ยพิเศษกว่าเพราะว่าทันทำงานค่อนข้างยากกว่านะครับออกมาได้สวยงามมากๆเลยลูกค้ามาเห็นแล้วเมื่อวานบอกว่ารถใหม่อย่างกับรถป้ายแดงใหม่คนละคันเลย คิดถึงแล้วคิดถึงแล้วนะครับกับอีกคันนี้นะครับเดี๋ยวก็ลูกค้าก็จะมารับเช่นกันนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับผลงานของเรานะสามารถโชว์งานได้กลางแดดนะครับไม่กลัวเลยไม่ว่าจะมีริ้วรอยยังไงก็ตามการเตรียมผิวนะฮะสำคัญมากๆครับกับการเคลือบแก้วนะครับทำให้ผิวดีที่สุดก่อนจะทำอะไรใดๆเข้าไปไม่ว่าจะเป็นการติดฟิล์มใส่กันรอยก็ตามนะฮะติดสติ๊กเกอร์เคลือบแก้วก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็นงานแค่ detailing การเตรียมผิวสำคัญมากๆครับต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าทุกๆท่านนะฮะที่เข้าใจในงานของเรานะครับงานของผมเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือนะครับต้องใช้ทักษะในการทำรถทุกคันไม่เหมือนกันนะครับจะบอกว่า นี่เป็นอีกหนึ่งงานนะที่ผมภูมิใจมากครับมาส่งงานวันอาทิตย์ไม่ใช่นะฮะเป็นงานที่ อยากจะให้หลายๆคนได้เห็นกันว่าสวยงามขนาดไหนนะครับนี่สวยงามมากๆครับแม่แต่เข้ามาดูใกล้ๆตอนนี้ก็มีเมทัลลิกเล็กน้อยนะหรือว่าไม่มีเนี่ยคือดำมากๆเลยนะเห็นปะไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมตัวรถนี่คือดำมากๆนะครับอันนี้ผมออกมาชาร์จแบต แล้วลูกค้าอาจจะมารับวันนี้พรุ่งนี้แล้วแต่ได้หมดเลยจะได้ไม่ติดขัดใดๆเวลารับรถกลับไปนะครับโอเคจะบอกว่าวันนี้ผมขอส่งงานพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะโดยเมนหลักก็คือเมื่อวานผมส่งคันนี้ไปแล้วนะครับ Toyota Crown แต่วันนี้ผมมาส่งคันนี้นะครับ CLS 250 นะฮะ กับสีขาวมุกนะครับเคลือบแก้ว Alpha Graphene นะครับความแข็งความหนาและความสุดนะครับทั้ง2คันเลยสวยจริงๆสวยมากๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้เสร็จรถสวยนะครับต้อง โอเคต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็ขอขอบคุณท่านเจ้าของรถทั้งสองคันนี้ด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะไม่ได้เป็นเพียงครั้งเดียวนะครับและไม่ใช่ครั้งแรกนะครับมีทั้งหมดหลายคันเช่นกันนะครับวันนี้ผมส่งงานพร้อมๆกันที่จริงผมส่งงานคัน Toyota Mercedes-Benz CLS นะครับแต่ว่า Toyota Crown เนี่ยพอดีอยากจะชาร์จแบตแล้วเห็นแดดสวยๆก็เลยเอามาโชว์กันกลางแดดอย่างนี้นะครับให้เห็นว่าความสุขของงานผมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะได้กลับไปดูอีกกล้องนึงเนี่ย อยากให้เห็นมากๆครับ เวลามันโดนแดดเนี่ยมันจะสวยอย่างนี้นะฮะนี่คือสีจริงๆนะฮะสีจริง ๆ นะครับ สีจริง ๆ เงาที่สุดนะฮะแล้วก็น้ำยาเคลือบแก้วนะครับทำให้สีตัวนี้มีความแข็งแรงขึ้นจากโมเลกุลแล้วนะครับปกป้องได้ทุกสภาวะจริงๆ โอเคสำหรับวันนี้มิกกี้เสร็จแล้วสวยลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะฮะกับรถทั้งสองคันที่มีความสวยงามนะครับ ระดับผู้บริหารนะครับ ทั้งสองคันนี้เลย วันนี้สวัสดีครับ